สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์พามา update สต็อกโกดังเทพารักษ์กันสักนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับกันเราอยู่กันในวันเสาร์ ที่ 17 สิงหาคม ปี 2567 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ก็วันนี้นะครับเบนซ์ได้มีโอกาส นะฮะก็เลย มา update สต็อกให้เพื่อนๆ พี่ๆ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านได้ชมกันนะครับ ผมว่าตอนนี้ มีรถยนต์รุ่นไหน ที่เปลี่ยนแปลงราคาไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็มีรุ่นไหนที่ ยังจำหน่ายอยู่นะครับ ก็ จริงๆก็มาเริ่มต้นกันที่คันนี้ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4J ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ รถกำลังจะออกเดินทางไปปรับสภาพ แล้วนะครับผม เดี๋ยวกลับมาสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ เป็นรถแคปปี 2016 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 254,000 บาทนะครับ เลขไมล์ประมาณแสนกลางๆนะครับ160,000นะครับ โดยประมาณนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถามว่า รถเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพถ้าเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับผมต้องบอกว่าค่อนข้างสวยเลยนะ เก็บงานนี้นิดหน่อยนะครับ ตามที่ inspector นะครับ ได้ตรวจสอบไว้เนี่ย เก็บงานนิดหน่อยนะครับ กลับมาสวยแน่นอน นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ชมแต่อยู่ในโกดังนะครับเนี่ยประมาณนี้นะ แต่ดูภายในนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านก็ ดูเป็นเจ้าตัวนี้กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนี่ซื้อเงินสดนะครับ เอาไปใช้ในเรื่องของกิจการด้วยเนาะ บางท่านก็ไปใช้ในเรื่องกิจการ <laughs> สภาพจะติดรอเรืออย่างเดียวเลยนะครับผมต้องขออภัยสภาพก็ค่อนข้าง สวยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บสปานะครับ เก็บงานนอกในอีกทีหนึ่งนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้นะ ตัวสภาพรถนะครับ เรียกว่า ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ก็เป็นรุ่นประหยัดนะ ก็ได้เป็นค่อนข้างจะ manual นิดนึงนะสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการ maintenance นะ ในเรื่อง maintenance ก็ค่อนข้างถูกด้วยนะครับ โอเคนะ รถเป็น รถเช่าหมดสัญญาจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลทุกคันเลยนะครับเผื่อ ท่านไหนนะครับเพิ่งชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับผม รถเราเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นของ TOT การประปาการไฟฟ้าปตท.นะครับ จริงๆแล้วหลายบริษัทเลยนะครับผม มากมายเลยนะครับพูดไม่ถูกนะว่ากี่บริษัทแต่เยอะมากนะครับ เราเป็นผู้ให้เช่านะครับเมื่อเช่าครบกำหนดสัญญาแล้วนะครับผู้เช่าก็จะเอามาคืนนะครับแล้วที่ rdd car center ของเราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อาคเนย์แคปิตอลเนี่ยก็จะเป็นผู้จัดจำหน่ายให้นะครับผม ให้กับรายย่อยนะครับ นะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo 2.4J นะครับเป็นรุ่นเดียวกันกับคันสีขาวที่อยู่ด้านหน้าเมื่อสักครู่นะ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ สำหรับใครที่อยากได้ไมล์น้อยหน่อยนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะ เพิ่มเงินมาอีกนิดนึงนะครับอยู่ที่ 289,000 บาท นะครับก็จะได้ไมล์น้อย กว่านะเป็นรถของการประปานะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าการประปามานะครับแต่ตัวนี้ก็จะติดหลังคามาให้แล้วเรียบร้อยนะ ก็เหมาะสำหรับงานช่างนะครับ หรืองานบรรทุกขนของนะครับ เหมาะมากๆนะครับก็สำหรับท่านไหน นะครับที่ดูรถไว้ใช้ในเรื่องงานเหล่านี้ นะครับที่เบนซ์ก็มีให้เลือกชมค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับภายในของเขานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ปีนะครับ รถเขาก็จะได้ปีใหม่กว่าด้วยนะครับถ้าเทียบกับ TOT เมื่อสักครู่ที่อยู่ด้านหน้าอันนั้นจะปี 16 นะตัวนี้จะเป็นปี 2017 นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละนะครับผม นะประมาณนี้นะครับภายในก็ภายในสีดำเหมือนกันนะครับตัวมือ ตัวปรับกระจกนะครับเลื่อนกระจกก็เป็นมือหมุนนะครับเน้นดูแลรักษาง่าย นะครับสภาพโดยรวมของคันนี้นะครับค่อนข้างสวยอยู่ นะครับปรับสภาพนิดหน่อยนะครับก็ พร้อมใช้งานแล้วนะครับประมาณนี้นะ จริงๆเบนเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ตัวนั้นจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ รถ แคปนะฮะผมจริงๆแล้วแคปยังมีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ปรับราคาก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับที่ปรับ ต่อมานะครับ ก็ มาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับก็ Toyota Vios นะครับ 1.5J ก็ยังไม่ไปนะ <laughs> นะครับ 1.5J ก็ยังอยู่นะครับเลขไมล์ 60,000 กว่ากิโลนะครับมาทีไรก็ต้องแวะตลอดนะครับเพราะว่าอยู่ด้านหน้าสุด อยู่เขาเรียกว่าอยู่มุมที่ว่าถ่ายง่ายเนาะ อยู่มุมที่ว่าถ่ายง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นรถที่ติดจองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ เป็นรถที่ว่างนะครับไม่ได้เกี่ยวกันแล้วนะไม่ได้เกี่ยวว่า มุมตรงนี้เป็นมุมที่ติดจองหรือเปล่าไม่เกี่ยวละ นะครับก็เขาจะมาจอดกันนี่แหละ ทั่วๆไปนะครับอีกอันนึงนะครับรุ่นหนึ่งที่ ไม่พูดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4e นะครับปี 2018 นะครับ รุ่นนี้ตอนนี้บอกเลยนะครับเหลือไม่ถึง20คันแล้วนะ จาก200กว่าคันนะ260กว่าคันนะเหลือตอนนี้ไม่ถึง20คันแล้วนะครับลูกค้า ถ้าท่านไหนกำลังจดจดจ้องจ้องนะครับแต่มีความสนใจ ที่อยากจะเป็นเจ้าของอยู่นะครับก็รีบติดต่อมาที่เบนได้เหมือนเดิมนะครับ 0943534242 add ไลน์มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวเบนหารถสวยๆให้แน่นอนนะครับผมราคาแจ้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 354,000 บาทนะครับเขาก็จะไล่เลเวลนะครับ ไม่เยอะขึ้นไปเรื่อยๆก็ราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าลูกค้าดูไมล์หลักหมื่นตอนนี้ เบนหารถให้ได้อยู่นะครับมีอยู่แต่มีไม่เยอะนะครับ ยังมีไม่เยอะนะแล้วราคาก็อยู่ที่ 384,000 บาทแล้วนะครับผม ราคาก็อยู่ประมาณ 384,000 บาทนะสำหรับเลขไมล์น้อยๆนะ นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับอยาก ได้เลขไมล์เยอะขึ้นมานะครับ ก็จะได้ราคาถูกเนาะ ถูกสุดถึง 354,000 บาท นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมปี 18 <coughs> ก็ รถนะครับก็จะติดตั้ง ก็จะมีทั้งติดตั้งแคลิบอยแล้วก็ไม่มีติดตั้งแคลิบอยนะครับผม ประมาณนี้นะ นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเบนซ์พาไปดูรุ่นที่น่าสนใจอีกนะครับที่มีการปรับราคาลงอีกนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย นะครับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Smart Cab 2.4G นะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ ตัวเตี้ย ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปแคปเตี้ยประมาณนั้นอะ แคปเตี้ยรุ่นท็อปประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเขาจะอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับคันนี้เลยเลขไมล์ 96,000 เท่านั้นนะครับรถสวยพร้อมใช้งานมาก นะครับผม ตัวท็อปก็จะเพิ่มออปชันเข้ามา หลายหลายอย่างนะครับผม ประมาณนี้ตัวนี้ปรับราคามาจากประมาณ 400,000 กลางๆนะ มันเป็นรุ่นท็อปเนาะ ปรับราคามาจาก 400,000 กลางๆนะครับเหลือเพียง 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับผม ก็ถ้าเกิดท่านไหน อยากได้แคปที่ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับแนะนำตัว G เลยนะครับผมด้านหลังนะครับมีการติดตั้ง ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่รถเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ไมล์ 96,000 นะครับ สภาพรถสวยนะโอ้คันนี้แบบสภาพดีมากนะครับ ลูกค้าดูสีเอาเองนะครับนี่ ดูสภาพเอาเองนะครับสวยไหม นะครับ นี่ นะค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้นะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัว 2.4 J Plus นะครับปี 2018 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 47,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ ต้องบอกว่าไมล์น้อยจริงๆนะ เนี่ยแต่ป้ายเขาจะเป็นป้ายฟ้านะครับ จดมาสำหรับบรรทุกคนนะครับ สำหรับ บรรทุกคนโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากใช้ไม่ได้เอาไปใช้ในการบรรทุกคนนะครับเดี๋ยวเบนซ์จะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายดำให้นะครับผม เอาเป็นรถที่นั่งส่วนบุคคลทั่วไปเนาะ สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับคันนี้นะใครสนใจนะสอบถามมาได้นะรถสวยมากนะครับ ไมล์เพียง 47,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคา 385,000 บาทเองโอ้สวยมากๆนะครับ นะ นี่ตัวนี้เขาติดตั้งนะครับหลังคา เหนือเก๋งขึ้นมานะเห็นไหมหลังคาเหนือเก๋งขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาเอาไว้ให้คนนั่งนะครับข้างในก็จะมีเบาะ2แถวมาให้ นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่เอาก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับผมในส่วนนี้นะ ก็ที่เรานะครับก็สามารถซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับสามารถซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดที่เรานะครับไม่เก็บ แวตนะครับฟรีค่าจัดโอนให้นะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับยอดจัด 400,000 บาทขึ้นไปนะครับเราแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ นะ แล้วก็ฟรีค่าจัดโอนให้อีกเช่นกันนะครับผม นะ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับลูกค้ารับรถนะครับHonda City นะครับคันนี้ก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะ ที่เรานะครับ Honda City เดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ ที่เรา Honda City ก็ จะมีปี 2017 กับ 2019 นะ ตอนนี้นะ 2019 ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะ Honda Accord นะครับ Honda Accord ก็ ยังมีอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์ไฮบริดไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่าในตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นรถไซส์ผู้บริหารด้วย นะครับ นั่งสะดวกสบายนะภายในกว้างขวางนะครับ เดินทางใกล้ไกลนะครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Accord นะ ก็ที่เราตอนนี้นะเลขไมล์ก็จะประมาณแสนบวกนะครับแสนนิดๆประมาณนี้สำหรับ Honda Accord เป็นรถผู้บริหาร นะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 614,000 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ ราคาถูกกว่านี้นะครับอาจจะต้องดูไมล์เยอะกว่านี้นิดนึงนะครับถ้าแสนนิดๆเนี่ยก็ 614,000 ถ้าแสน กลางๆไปปลายๆก็ 604,000 บาทนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ ต่อมานะครับคันนี้ก็เบนซ์พารีวิวไปแล้วนะครับด้านหน้า คันแรกเลยนะครับผม อันนี้มันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่รถที่เราเห็นตัวนี้นะครับปรับสภาพมาแล้วเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับ ประมาณนี้สวยๆแบบนี้เลย นะครับผมโครงส้มนี่ แบบนี้ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับรถปรับสภาพเสร็จแล้วนะ ค่อนข้างสวยเลยนะ ค่อนข้างสวยเลย ประมาณนี้นะ เผื่อใคร เอาไปใช้ขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้ นี่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ 254,000 บาทนะครับ ราคาโดยประมาณ ต่อมานะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นก็คือเจ้า Honda City 1.0 Turbo นะครับคันนี้ จะเป็นปี 2022 นะครับ แต่ราคาจำหน่ายยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทราบราคาเมื่อไหร่แล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะ นะครับไปกันต่อ ตัว Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport นะครับ ตอนนี้เลขไมล์ดำเนินมาถึงประมาณแสนโลแล้วนะครับ เกือบๆนะครับ เลขไมล์ ประมาณแสนโลบวกลบนะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ ปรับลดมาจากเดือนที่แล้ว 30,000 บาท นะครับ จาก 599,000 เหลือ 569,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะก็ เหมือนเดิมนะครับ สอบถามเข้ามาได้แล้วก็เดี๋ยวเบนซ์ทำการส่งข้อมูลให้ทราบนะครับ ประมาณนี้ ไปกันต่อนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้นะ revo นะครับ 2.4 J Plus Z Edition นะครับ ตัวนี้ก็อันนี้รถปรับสภาพรอส่งมอบลูกค้านะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 500,000 เอ้ยผู้ผิด 354,000 บาทนะครับผม นี่อันนี้ ปรับสภาพพร้อมส่งมอบแล้วนะ อันนี้คือรุ่นเดียวกันนะครับ ลูกค้า เขาเป็นรุ่นเดียวกันนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพ 354,000 บาทนะครับ นี่ ยังไม่ปรับสภาพ แต่คันนี้เลขไมล์น้อยนะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะ 40,000 กว่าโลเอง นะครับ แต่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ จะได้สภาพนี้เลยนะ นี่จะได้สภาพประมาณนี้เลย รถคันนี้นะครับเบนได้ ทำการตรวจสอบไปแล้วนะ ไม่ได้มีการชนหนักแต่อย่างใดนะครับ อาจจะมีการชน มี อุบัติเหตุนะครับ ด้านการชนด้านหน้ามาบ้างนะครับ เป็นรอยถูๆมานะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ โครงสร้างยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผม ถ้าไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ คันนี้เบนซ์เก็บงานให้รอบคันนะครับ รับรองว่าทำออกมาแล้วสวยแน่นอนนะครับผม โครงสร้างเดิมด้วยนะครับ นะสวยไหม นะ อีกมันมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่ปรับราคาแบบปรับแรงมากเลยอะนะครับ <coughs> นั่นก็คือเจ้า 4 ประตู เกียร์ธรรมดาสีฟ้านะ เดี๋ยวเป็นพาไปชม มันจะอยู่ท้ายๆนะครับ ก็ อีกอันนึงนะครับ ก็คือเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับ 1.9 นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวเนาะ มีตู้หลังคาดัดแปลงนะครับ สำหรับ จริงๆก็ไป adapt ใช้ได้หลายอย่างนะ ไป adapt ใช้ได้หลายอย่างเลย ราคาประมาณ 200,000 กลางๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนปีไปจำไม่ได้นะ จำไม่ได้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ราคาปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับเมื่อสักครู่นะครับเผลอไปกดบันทึกนะครับก็เลยดับไปเลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ เป็นตัวToyota Hilux Revo Smart Cab นะครับแต่เป็น Z Edition เหมือนกันนะเหมือนกันกับ สีบอลเงินที่เพิ่งพาชมไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ตัวนี้ จะเป็นสีขาวแล้วก็ปีเขาจะเป็นปี 2020 นะครับ 2020 ราคาก็อยู่ประมาณ 354,000 นะครับบวกลบนะขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะครับแต่ได้ปี 20 นะ แล้วก็จะมีหลังคาตัว Carry Boy ทึบมาให้นะครับผม ประมาณนี้นะ ไม่ได้พาดูภายในเลยนะรถมันล็อกหมดนะครับผม นี่อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะปี 2020 เหมือนกันด้วยนะครับผม นี่ราคาประมาณ 300,000 กลางๆบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับเลขไมล์ก็ ถ้าเข้ามาสอบถามได้นะครับก็ถ้าเกิดลูกค้านะครับกำลังตามหารุ่นไหนอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ นะ ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่รถส่งน้ำนะชัดเจนนะครับราคาก็ ประมาณ 200,000 กลางๆ จริงๆอ่ะเดือนนี้นะครับ รถเบนซ์ก็ปรับลง ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับรถเบนซ์ ใครหารถเบนซ์ตัวไหนอยู่ก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรถเบนซ์บ้างนิดนึงแล้วกันเนาะ นะครับ แต่ว่ารุ่นมันจะเยอะนะครับที่เบนซ์น่ะมีทั้งตัว 350e ก็เยอะนะครับตัวดีเซลก็มีเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวคือมันก็มีหลากหลายตัวนะครับมีทั้ง AMG Avantgarde Exclusive ก็ ประมาณนี้นะ พาไปดูข้างหลังแล้วกันนะครับ เบนซ์ก็ลงมาเยอะนะครับลงไป เป็นแสนเหมือนกันนะครับนี่ E 350e นะครับ นี่ อันนี้ E ดง E 350e นะครับ มีทั้ง Avantgarde แล้วก็ตัว Exclusive เลยนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับรถเบนซ์นะครับจำราคาไม่ได้แต่จำได้ประมาณล้านต้นๆนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับลูกค้า รถก็ ช่วงนี้ก็ โล่งเหมือนกันนะครับลูกค้า โล่งไปเยอะนะครับ ต่อมานะครับมีใครตามหารถเล็กไปใช้บ้างไหม นะครับที่เราก็มีนะครับรถเล็กหลักๆจะเป็นตัว ยาริสนะครับ ยาริสเอทีฟนะครับปี 2020 แบบนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 319,000 นะครับเลขไมล์ประมาณแสนนิดๆนะครับ 114,000 นะครับคันนี้ แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งที่มีเยอะก็คือ Honda City อันนี้คันนี้ไม่ล็อกนะครับ นี่นะครับภายในก็ประมาณนี้นะยาริส เผื่อท่านไหนนะครับดูรถ ราคาเบาๆไว้ให้ลูกหลานใช้นะครับ นี่ ไม่อยากให้เขาซิ่งมากก็ประมาณนี้นะครับลูกค้า เผื่อท่านไหนไม่มีเวลานะครับก็พามาชมบรรยากาศกัน นะครับแต่ถ้าท่านไหนสะดวกนะครับที่เราเปิดทุกวันเลยนะครับ ปิดเฉพาะวันนักขัตฤกษ์นะเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็สามารถนัด เบนซ์มาก่อนได้นะครับก็จะได้เตรียมรถไว้ให้ชมเนาะว่ารุ่นที่ลูกค้าเนี่ยมันที่ลูกค้าดูเนี่ยมันมีกี่คันมีคันไหนบ้างเนาะ อ่ะ นี่นะครับคันสีฟ้า4ประตูเกียร์ธรรมดา ที่เบนซ์บอกนะครับตัวนี้จะเป็นตัว 2.4 J Plus ราคาปรับลงมาจาก 49,000 บาทเหลือเพียง 350,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ทุกคันนะ ราคานี้ทุกคันเลย นะครับ เผื่อท่านไหน ชอบรถสีหวานแหววหน่อยนะครับสีฟ้าก็น่ารักดีนะ <laughs> น่ารักดีนะฮะ ล็อกนะ ภายในก็ ลูกค้า จินตนาการเอาเนาะเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเหมือนคันไหนอะนะครับ มันก็จะเป็นมันจะเหมือนพวกตัว E อะนะครับ คล้ายๆกันมีกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ ต่อมานะครับ ตัว revo นะครับ 2.8G นะครับ revo 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัว 2.8G ตอนนี้ก็ทำราคามาใหม่นะครับราคาจาก 630,000 บาทเหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับเบนได้ทำคลิปลงไปแล้วนะท่านไหนสนใจก็สามารถ ขุดลงไปหาคลิปก่อนๆนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่รถเล็กนะครับ เผื่อมีท่านไหนมองหารถให้ลูกหลานหรือว่าตัวท่านเองใช้นะครับแต่ไม่อยากได้รถใหญ่แล้วนะครับอยากขับรถเล็กบ้างนะครับคล่องตัวในเมือง นะครับก็อีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำก็คือเจ้า Honda City นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2019 นะ นี่นะครับ มา 3 คันนะเนี่ย นี่มา 3 คันปี 19 นะครับเลขไมล์น้อยสุดตอนนี้อยู่ที่ 80,000 กิโลนะครับราคา ไมล์ 80,000 กิโลก็คืออยู่ที่ 414,000 บาทนะครับ ถ้าไมล์เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะยิ่งถูกลงนะ นี่ เบนซ์อีกแล้วนะครับ นี่ นะครับตัว 2.4J พัดนะครับที่ว่าทำราคา เหลือ 350,000 บาทราคาเดียว นะฮะรุ่นนี้เลยไม่รู้เปิดได้เปล่า ล็อกนะครับผม รถก็จะเหมือนพวกตัวจริงๆมันก็เหมือนตัวพวกตัวแคปอะไรเงี้ยนะครับภายในคอนโซลด้านหน้าเนี่ย จะเหมือนกันแต่เขาจะเพิ่มตัวปรับไฟฟ้าเข้ามานะครับ ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับเข้ามา ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่ไม่ได้อยากดูรถที่เต็นท์นะครับอยากมาดูต้นทางเลยนะครับเพราะว่าที่เราก็ส่งที่เต็นท์เยอะอยู่ อยากมาดูที่ต้นทางเลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ rdd car center ของเรานะครับผม ดูรุ่นไหนนะครับ ติดต่อมาก่อนได้นะครับ จะได้มาไม่เสียเที่ยวนะครับ นี่4ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 นะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับราคา 494,000 บาทนะครับก่อนหน้านี้เบนลงคลิปรีวิวไปแล้วนะ นี่ตัวนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพภายนอกภายในนะครับล้างขัดสปาก็สวยงามแล้วนะ รถเหลือไม่เยอะแล้วนะ4ประตูยกเสียงยกสูงเกียร์ออโต้ อันนี้ก็รถที่ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะครับผมลูกค้ามาเดินทางมารับวันพรุ่งนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ติดจองหมดแล้วนะนี่ติดจองหมดแล้วนะครับลูกค้า รอมารับรถเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ จุดล้างทำสปาของเรานะครับผมนี่ แวบๆเลยนะครับรถสวยมากนะครับ ล้างขัดสปามาแล้วเนี่ยพร้อมส่งมอบเลย นี่ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเบนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจรถยนต์รุ่นไหนก็สามารถติดต่อมาได้ช่องทางเดิมนะครับเบอร์โทรเบนซ์ 0943534242 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ นะครับสามารถติดต่อมาได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะเบนลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบพระคุณที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ